จะไปได้ใช่ไหมเป็นดาราหน้าใหม่เป็นเป็นพิธีกรหน้าใหม่ ขอบคุณคุณหมอค่ะ ที่ทำให้ที่ทำให้ดูสวยแล้วก็ดูย้อนวัยได้ได้ขนาดนี้ใช่
กับทำให้พี่
ชอบไหมล่ะ
ชอบสิคะ
ชอบ <laughs> มันเหมือนแบบเอ้ยเราได้ความสดชื่นกลับมาได้เป็น คนคนเดิมของเรานี่แหละ แต่ว่าดูย้อนไปแบบประมาณสิบกว่าปีอะไรเงี้ยมันก็สดชื่นขึ้น ตอนนั้นพี่น้ำหนักก็ก็แปดสิบแล้วอ่ะเขาบอกคุณต้องผอมก่อน ถ้าคุณไม่ผอมมันมันก็แค่ก็แค่ just ทำศัลยกรรม แต่ว่าถ้าจะให้มันว้าวจริง ๆ อ่ะ ผอมให้หน่อยได้ไหม เราก็เลยตกลงกันว่า โอเค เราจะผอมแต่ว่าขอเวลาปีหนึ่งแล้วค่อยใช่แล้วค่อยกลับไปทำพี่ส่งรูปตอนที่พี่สี่สิบแปด สี่สิบห้าไปเลย พี่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ ที่ตรงปก มีความสุข แต่งตัวแต่งหน้าไปไหน เหมือนน้องๆจำพี่ไม่ได้เมื่อกี้ พี่ก็รู้สึกแบบฮ่าทำไมทุกคนนั่งเฉยอ่ะ น้องหนูแบบ ทุกคนทุกคนก็บอกว่าอย่าเรียกเขาพี่แล้วนะ ต้องให้เรียกน้อง พี่บ๊อบบี้ไม่เห็นด้วยเลยกับการที่ไป ทำศัลยกรรมตอนแรกบอกว่า daddy I จะไปอันนี้แล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแหม่มไม่ทำได้ไหมก็สวยอยู่แล้วแต่พอทำกลับมาเสร็จบอกว่าเออมันไม่ได้เป็นแบบที่ผมจินตนาการเลยเนาะอะไรเงี้ยใช่
เหมือนได้ภรรยาใหม่ไหมคะ
ใช่เหมือนถอยเมียใหม่มาเลย
<laughs> ถอยเมียใหม่อะ
ถอยเมียใหม่
ถอยรถยนต์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> ออกใบจองได้เมียใหม่มาเลย